สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ช่อง Namtharn Channel วันนี้น้องน้ำนะคะ จะมาแกะกล่องของขวัญที่แม่น้องน้ำซื้อมาให้นะคะ เนื่องจากน้องน้ำตั้งใจเรียนออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในกล่องนี้มีอะไร ไปดูกันเลย เดี๋ยวเรามาแกะกล่องพัสดุกันเลยนะคะ ตัดตรงกลางกันเลยค่ะ ได้แล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าจะมีเจ้าหญิงอะไรกันบ้างไปดูกันเลย เยอะมากเลยค่ะทุกคน เจ้าหญิงตัวแรกนะคะคือแอนนานะคะ นี่ จะมี3ชุดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยค่ะ อันนี้ตัวที่1นะคะ ต่อไปออโรราค่ะ3ชุดเหมือนเดิมนะคะ ตัวที่2ต่อไป เอลซ่าค่ะ3ชุด ตัวที่3ต่อไปนะคะ เจ้าหญิงเทียน่าค่ะ3ชุดเหมือนเดิม ตัวที่3ตัวที่4นะคะ <laughs> ต่อไปนะคะโซเฟียค่ะ ตัวที่5ค่ะ เจ้าหญิงคนสุดท้ายนะคะ ตัวที่6ค่ะ เดี๋ยวเรามากรอบเจ้าหญิงเอลซ่าให้เป็นตัวแบบกันก่อนนะคะ แกะกันเลย เจ้าหญิงเอลซ่ามี3ชุดนะคะ อันนี้เป็นชุดอย่างนี้นะคะ เราต้องใส่ตัวผ้าคลุมด้วยนะคะ มีผ้าคลุมมาให้ ใส่ กดใส่ที่หลังนะคะ อย่างนี้ นี่ได้แล้วนะคะหนึ่งชุดของเอลซ่าค่ะ เป็นแบบนี้ แล้วก็เดินมีด้านหลังก็จะมีผ้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูชุดอื่นกันเลยนะคะ ไป แกะ นี่ได้แล้ว ต่อไปเอาชุดสีฟ้าค่ะ พี่ชา นี่นะคะ แล้วเราก็จะแปะ นี่ค่ะ ด้านหลังด้านหน้า ต่อไปชุดสุดท้ายนะคะ ชุดสีน้ำเงิน เวลาใส่นะคะ กดอย่างนี้ แล้วก็ใส่ลงไป นี่นะคะ แล้วก็ใส่ผ้าคลุมเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบมีผ้าคลุมนะคะ เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวน้องน้ำนะคะ จะแกะตัวอื่นให้เสร็จนะคะ แล้วก็จะมาให้ทุกคนดูกันนะคะ ว่าเรียงกันแล้วจะเป็นยังไงไปดูกันเลย ตอนนี้น้องน้ำประกอบได้ 6 ตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องน้ำจะมาบอกว่ามีชื่ออะไรบ้างค่ะ ตัวนี้นะคะชื่อว่าเอลซ่าค่ะ อันนี้ชื่อแอนนาค่ะ ออโรรา เทียนา โซเฟีย ส่วนตัวนี้นะคะ น้องน้ำไม่รู้ว่าชื่ออะไรค่ะ แต่สวยมากเลยค่ะ อันนี้คือชุดของแอนนาค่ะ อันนี้เจ้าหญิงเอลซ่าค่ะ เจ้าหญิงออโรราค่ะ เจ้าหญิงเทียน่าค่ะ เจ้าหญิงโซเฟียค่ะ และเจ้าหญิงตัวต่อไปน้องน้ำไม่รู้ชื่อค่ะ คลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ วันนี้น้องน้ำจะเล่นตุ๊กตาเจ้าหญิงให้เพลินเลยค่ะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้น้องน้ำด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องน้ำด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย